มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บ ลูกนาวน้ำกัน มีแต่บักใหญ่ๆเขาก็เอาใส่ถัง เป็นขวนเป็นขวนอยู่ เทละสอง เออ พูดอะ ดกอีหลีดิพี่น้อง มันว่าเอาเห็นอยู่นี่ อ๋อ เออ เออ พูดอะ มาดกคักดกแน่เถอะ เปิด ภาพมา ตอน สีสายๆง่ายแก่พี่น้อง มื้อนี้กะ อยู่หัวอยู่สวนคือเก่า มื้อนี้กะแดดคักแดดแน่พี่น้อง แดดแจ้ง จางปาง ปานฝนสิบ่ตกอีก มื้อนี้เช้านี้ แม่บ้านบอกให้ เก็บเอาว่า มะนาวไปให้เพิ่นอีก พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไป เฮ็ด น้ำยาล้างถ้วยล้างจานคือเก่าเพิ่นนั่นละ เก็บเอาอีกรอบที่สอง บักนาว ต้นเดียว บ่เบิดจักเถื่อ มาเบิ่ง ต้นบักนาวของเฮาพี่น้อง ยังดก ยังมีหมากคือเก่าผู้ หลาย ต้นเดียวพุ่มเดียวแต่พุ่มใหญ่ เอ้ยหลายอีหลีอีหลอนี่ เพิ่นสั่งให้เก็บ ไปให้อีก น้ำยาล้างจานล้างถ้วยเพิ่น เบิ่ง พุ่นน่ะ แต่ละหม่องละมุม ลุงไล่สิทายให้เบิ่งซะก่อนจังสิเก็บ โอ้ มันดกอีหลีเด้พี่น้อง ต้นเดียว มาเบิ่ง ทางนี้บาดนี้ ป๊าด ย้อยยำยางโลน ถิ่มอยู่ ดินผู้อึกกระทึก โอ้ อ๋อ เบิ่ง มาดกคักดกแน่แท้ เฮ้ย มันสิบ่ได้เป็น สองกระสอบพุ่นบ่นี่ มันคือมาดกแท้นี่ เป็นจุกเป็นโงนอยู่ ไป ไปเก็บน้ำกันบัดนี้ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บ ลูกนาวน้ำกัน มีแต่บักใหญ่ๆเขาก็เอาใส่ถัง เป็นขวนเป็นขวนอยู่ ทีละสอง เออ พูดอะ ดกอีหลีดิพี่น้อง มันเว่าเอาเห็นอยู่นี่ อ๋อ เออ เออ พูดอะ มาดกคักดกแน่แท้ ว้า สายล่ะ อ๊บอ๊บโอ้ พูด สุกคัก จนหลุดพูดตะบักยังไง โลนถิ่มกับกองยี่เล่งอยู่ทางใต้ สุกหลายกะจนแตก โอ้ย โหดแล้วอันนี้ อุ๊ย กินกับบ่ทัน หลายโพด มันกับดำแน่กับยาม ไปล่างเอาพี่น้องบ่ได้ อันนั้นดอก เออ ลูกมะนาวเด้อนี่เด้อ บ่แม่นอันอื่นมันคือมันใหญ่แท้พี่น้องป๊า ใหญ่อีหลีอีโหลดิ มื้อนี้กระแดดแดดพี่น้อง ลุงไล่นั่งอยู่นี่กระแดดขนาดนี้นี่ น้ำในไหหน้าก็อยากแห้งล่ะ ตกบ่ได้น้ำพอลิ้นลิ้นเมื่อใดก็ได้ เมื่อคืนนี่ก็ ฟ้าห้องหึมห้ำหึมห้ำว่ามันสิบ่ได้อัน กรีดยาง ลงสายๆ แล้วได้ก็ แจ้งครู เออเออ มาเก็บเอาอัน พี่น้อง กองไว้อยู่พี่ ลุงไล่ปิดกองไว้อยู่พี่ บอกไง ท่านใดอยากได้มาเอาเด้ออยู่สวนลุงไล่พี่เด้อ อยู่สวนจักอยู่ไสผัดสิว่าอยู่สวนบ้าน โน่นตูมพี่น้องมาเอาเลย เยอะแยะ พุ่มเดียว บ่เบิดจักเถื่อ จักเพิ่นสิเฮ็ดเบิดบ่เบิดนี่ พูดอะมันสิออกเป็นจุกเป็นจุก อื้อ อื้อ ใส่ตำส้ม เออเฮ้ย หน่วยมังนาวจะได้มันใหญ่แท้พี่น้อง มันสมบูรณ์บ่ พูดแท้ พูดอะ โอ้ยน้ำ ไหลเด้พี่น้อง พาบีบนี่น้ำโอ้ยไหลจากจากออก เออโอ้ ความสม ก็สมพลึก น้ำน้ำก็คมขนาด กระดักกระโดดดิ โอ้ มันสิเต็มคุเต็มถังสีแล้วดินี่ สิเฮ็ดเบิดบ่เนาะบาดนี้เนาะ ยังอีกหลายอยู่เด้พี่น้อง บักนาวพุ่มเดียว ปลูกอยู่ หน้าเฮือนนี่แหละ แต่ว่ามันดกพิลึกพิลือ เออเออ โอ้เกือบ เป็นจุกเป็นจุก โอ้ ได้เป็นกระสอบไปแล้วบาน เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอีก เฮ็ดน้ำยาล้างจานอีกเพิ่นเฮ็ดก็ได้ผลเออได้ผลอยู่เด้พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสูตรเพิ่นก็มีสูตรเพิ่นอยู่ ล้าง ถ้วยล้างจานล้างมือ มือแหล่ๆดำๆนี่เอาใส่นี่ เกี่ยงเอาใส่ ป๊าดแตก โอ้ย เข้ากะ กำลัง เขียวขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้อง บ่ตกใจแล้วบัดนี้ สุดแต่หญ้าตี ลุงไล่ไปลกอยู่ทงอัน บ้านโคก หญ้าคือใบเข่านะพี่น้องเบ้ามาหลายแท้ หลายคักหลายแน่อีหลีอีหลอนี่ โอ้ยอวยไปทั้งพี่ด้วย ยังบ่เบิดอีก อึบ อาด ไป โอ้ยมีแต่ลูกงามๆ จักหน่อยก็เบิดฤดูกาลเพิ่นดอกวะ พูดท่านี่ เอ้ย เต็ม ถังพอดี เบิ่งลูกนี่ ลูกบักนาวเด้ อ๋อ ใหญ่เลย หลังจากเขา ใส่ เต็มนี่แหละกัด เอาไปใส่ กระสอบไป หลังจากเข้าเก็บมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เต็มถังสี พอดี เขาก็สิใส่ ถุง เอา เมื่อ นี่ ใส่ถุง สายล่ะ โอ้ ได้หลายเติบ เฮ้ย เมื่อย ได้หลายเติบพี่น้องเกือบครึ่งกระสอบ สายล่ะ ลุงไล่กะ ยัง บ่ทันได้กินอัน ข้าวเช้าอยู่พี่น้อง สำหรับ เช้านี้ ลุงไล่กะ สิขอ ลาพี่ลาน้อง เมื่อหากินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง สายล่ะ เป็นหูปไม่เมื่อยหิวแล้วเอาสำหรับเช้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม